มาปั๊มเลย
โอ้โห
ปั๊มไปอีกปั๊มเยอะๆเร็วๆ5 นิ้วเลยก็ได้นะ
โอ้โห
เอานี่เลย4 นิ้วเอา4 นิ้วเลยเอาอย่างนี้เลย จุ่มลงไป
จุ่มจุ่ม
จุ่มลงไป เอากางนิ้วออกปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม
ว้าวว้าวว้าวว้า
เออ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 เอาสีอะไรอีก
ว สวัสดี
เอาสีอะไรอีก
ไปทำสิไป
เอาสีอื่นอีกไหมเอาสีอะไรสีเขียวเหรอ
ไปทำกับเพื่อนไปเร็ว
เอาสีเขียว เลยสีเขียวกางนิ้วออกกางนิ้วออกไปเลย เออเออ
เออโทษโทษโทษ
เออเออเออพอยัง เอาอะไรอีกคะเอาดอกไม้เอาดอกไม้ เอาดอกไม้ดอกไม้สีอะไร จิ้มค่ะนิ้วชี้นิ้วเดียว เอาดอกไม้ อ่า อ่าอ่าเออเออพอแล้ว4 นิ้วเลยเอา4 นิ้วอย่างเงี้ย
กางออกเลยสี่นิ้วลูก เฟ
เช็ดมือออกสีไหนอีก ไม่ได้ดังใจนะ
ต้นไม้จะตายแล้ว
ต้นไม้ตาย
เหี่ยว
เอา ใส่ไหน เฮ้ยเอาดอกมัน นี่ นี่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  นี่นี่
มานั่งดีๆค่ะใครจะทำมานั่งลง
เอาสีเขียวหน่อยสิ
นิวตันนั่งให้ดีๆตั้น ตั้น นั่งดีๆ
หยุดไม่ต้องมาจับยังไม่ถึงเธอ ไปล้างมือกลางอย่างนี้จุ่มลง จุ่มลงจุ่มลง เออ จิ้มแล้วก็มาใส่เอามาแตะเอาแตะแตะ แตะที่อื่นที่ยังไม่มีด้วย เอาสีเขียวด้วยเอาต้นไม้ที่ไม่เขียว
เดี๋ยวรอหนูก่อนรอของหนูก่อนลูก
เอาแล้วแตะเอาแตะแตะเลยแตะนี่ให้มันทั่วแตะ ตามกิ่งมันเอาอีกที่สีเขียวอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ตามแตะเนี่ย เห็นไหมแตะอย่างเงี้ยเอาไปนิ้วไม่เขาแตะไอ้นี่ก็หวงพอพอพอ อ่ะ แคป อ่ะจิ้ม
ถอยไม่ต้องยุ่งกัน
จิ้มไปตามกิ่งตามใบมันสิไป เออ เออ เออ
ว้าว
ไปล้างมือ จิ้ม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 อีก
จิ้มไปเรื่อยๆเลยจุ่ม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 
จิ้มเยอะๆจิ้มนี่นี่
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ทำใบ โอ้ยกลัวมันเจ็บบ่
แคมง่วงนอน
จิ้มแรงๆเนี่ย อยู่บ้านก็จะนอนอ๋อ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 เห็นไหมน่ะใบมันเยอะๆจิ้มไป
แชมพู ยาง
จิ้มไป จิ้มไปเนี่ย
กุ้งกินแล้วเหรอ
แขน อย่าแย่งจะแย่งทำไมมีตั้งหลายอัน
ว่าวก็ไม่ฟัง
มันก็พ่อกัน
เฟรมมาปั๊มนิ้วมือเร็วเฟรมมาปั๊มนิ้วมือกับเพื่อน
จิ้มให้มันโดนสีสิคะจึ๊ดจึ๊ดไป
ไม่ได้ ยายนวลแค่
เอาสีแดงเลยเหรอ
สีแดงครับ
มามามา
รองเท้าหาย
โอ้ยฉี่ อ่ะสีแดงจิ้มสิคะเอามือมาจิ้ม
อินเตอร์รอด้วยใจจดจ่อดีนะที่อินเตอร์ยังจ้องอยู่นะ
ใส่แล้วใส่แล้ว โอ้ยแล้วก็จิ้มจิ้มแรงๆสิ จิ้มอย่างนี้ มือเนี่ย โอ้ยเนาะทำไมมันทำอ่อนตอแหละอย่างเดียว
ต่อแหละต่อแหละ
โอ้ยอ่ะจิ้มเร็วๆ
จิ้มเอานิ้วอะจิ้มลงไป จิ้มลงไป
จิ้มแล้วก็จิ้มต้นไม้เนี่ย
จิ้มเลย จิ้มกดแรงๆ กดลงไป กดกด
ที่อื่นด้วยสิคะ
กดไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเออ เอา
ไก่ป่วย เหมือนไก่ป่วยเลยจิกไม่เป็น
เออเออเอออย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ชี้นิ้วออก ชี้นิ้วออก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา
ก็ได้อึบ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 เอามือไม่มีแรงเลยกางมือออก
ทำมือออกกางออก
เฟรมก็อย่าไปกวนน้องสิโอ้ย
สีไหนอีก
สองกันเอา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 
หยุด
พอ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 
หยุดนะหยุดนะแคมนะ
เฟรมกับพ่อบอกเฟรม
โอ้ยไม่มีแรงจริงๆเนาะ
มือมันอ่อนแรงมีแต่ทำให้หมด
ไปไปไปล้างมือออกไปเรื่อยๆเอาลูก
จิ้มไปลูกจิ้มไป
จิ้มไปเออเออเอาอีก จิ้มอีกจึ๊บไปเอาไปจิ้ม จิ้มเลยเอาจิ้มเออจิ้ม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 จังเสียนะจังเสียนะเอาอีกจิ้มเอามือสิจิ้มจิ้ม
ไปเลย จิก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 ลงไปเลย
เสีย
สูมีแห้งจะ
ตื่นบ่เนาะเออ
ตาก็ไม่ดูลูก
เบิ้งได้ไหมล่ะของเฮ็ดน่ะไปเอาสีได้อีก
แก้มหอมทำแล้วรอ
สีแดงนะคะ
บอกสีด้วยลูก โอ้เก่งมากเก่งมาก
มา มานี่นี่
ชี้นิ้วชี้นิ้วลูกชี้นิ้ว
ชี้นิ้วหรือจะเอาฝ่ามือ
จุ่มลงไปเลย จิ้มจิ้มจิ้ม
เออโอ้ยมือหน่อยแห้งครับผมเออเออเออเดี๋ยวให้ทำทุกคนอ่ะจิ้มไป
นิ้วเล็ก
ไม่ต้องไปอูกับเขา
นิ้วเล็กนิดนึง
เออนิ้วน้อยน้อยเอาสีอะไรอีกเดี๋ยวไปค่ะสีเขียวใช่ไหมเอาจิ้มเลยเออเล่นด้วย
แก้มหอมมาลูก
วันนี้ดูไม่อยากทำอะไร พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย
นั่งจะหลับจะหลับ
เมื่อคืนไปเล่นเยอะอะสิเอา
นิวตันก็จะหลับ
หลับก็ให้นอน
ในนิวก็เป็นเนี่ยคุณครูหนูง่วงนอนพูดอย่างนี้เลย นิวตันอ่ะ
แคมแคมแคมอย่ามีปัญหาทีนี้บอกเอาจูงไปทั้ง5 นิ้ว4 นิ้ว แบออกมาไปไปจับตรงไหน
อ้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เอออุ้ยอุ้ย
เออ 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 สวยจังเลย
อ่ะ ไป สวยแล้ว ไป อ่ะ ออกแมวไม่ต้อง อ่ะ ไป
มา
คุณครูให้ มา นี่มา จิ้มลงไปเลย อ่ะ จิ้มเลยค่ะ เออ
จิ้มแรงๆ ลูก จิ้มแรงๆ
เออ
กดลงไปแรงๆ มันจะได้เห็น
เออ แล้วสีม่วงมันจืดจางนะวะ
ไม่ค่อยติด ไม่ค่อยติด
เดี๋ยว เออ แตะไม่โดน จิ้มอีก จิ้มแรงๆ ตรงนี้ อ่ะ แตะ แตะนี้เลย อ่ะ แตะไปเรื่อยๆ
กด เออ กดแรงๆ เออ สวยแบบนั้นลูก กดแรงๆ เลย จิ้มลงไปแรงๆ
นี่ นี่ด้วย อ่ะ จิ้มนี่ด้วย
เฟรมมา เฟรมมาทำเร็ว ว้าว สวยแล้ว สวยแล้ว
เอาเสื้อออกจากปาก เอาดอกมันด้วย เอาสีอะไรนี่
นี่ดอกไม้ลูก สีอะไร เอาแดงหรือเหลืองหรืออะไรเนี่ย
อ่ะ สี
เอาแดงก็กดลงไป
จิ้มเหมือนเดิม จิ้มลงลึกๆ แล้วก็
กดแรงๆ เลยลูก มันจะได้สวย เออ กดแรงๆ
เออ เออ อ่ะ เอาอีก จิ้มขึ้นมาข้างบนเนี่ย เออ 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 จิ้มไป นั่นแหละ เออ เออ
ดูไว้เฟซหนูก็ดูไว้ลูก
เฟซอะดูมั่งนะ
เออ ดูนั่งอยู่ตั้งนานแล้วดูไว้
นี่ โอเค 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 เยี่ยม
เย้
ไปล้างค่ะ
เก่งมาก
ล้างไว้ เฟซมา สีเขียว
ศิลวัฒน์รอคนสุดท้ายโลด
จิ้ม สีเขียวทำไป จิ้มแรงๆ แตะเลย แปะลงไป
กดเลยลูก กดลงไปแรงๆ เออ
ไม่ได้แปะๆ อย่างนั้น กำนิ้วไป อ่ะ แปะแรงๆ นี่เออ
ปึ๊บ เออ กดลงไปเลย
นี่ นี่ อ่ะ เอาอีกเนี่ย เออ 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 เนี่ย มองสิคะ เอาแตะ แล้วก็ไปแตะ อ่ะ จิ้ม จิ้ม
กดลงไปแรงๆ เฟซ เออ เออ
นั่นแหละ สวย
กดไปเรื่อยๆ ที่อื่นด้วย
ที่อื่นด้วยเนี่ย เออ เอาอีก เอาอีก อ่ะ เออ แตะไป
เฮ้ย เฮ้ย ถอนหายใจแล้วเหรอ
มั่วซั่วแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ แขนเนี่ย อ่ะ เช็ด
ดอก
เอาดอกไหม เอาดอกสีอะไร
สีอะไรลูก โอ้ย ดอกม่วงเลยเหรอ
อ่ะ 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 ม่วงก็ม่วง
กดแรงๆ หน่อย จะได้ติดสีอ่ะ กดตรงนี้ก็กดแรงๆ ลูก กดแรงๆ เออ กดแรงๆ
จิ้มอีก มันไม่โดนเนี่ย มันยังไม่โดนสีเนี่ย เออ อ่ะ เอาแบอย่างเงี้ย
กดลงไปลูก กดลงไป ว้าย
เอากด เอา เอา กดลงไป เออ เออ เอาอีก เอา จิ้มแรงๆ เนี่ย เออ แตะ อ่ะ เออ ที่อื่นด้วยสิ
กดให้ครบทุกต้นเลย อ่ะ กดไป
มันไม่งาม ลองเอาสีอื่นสิ
สีไม่สดใสเลย
อ่ะ เพชร เอาสีเหลืองดูสิ
อ่ะ เหลืองม่วงเลย
ใส่ตรงนี้
กดเลย กดแรงๆ
เนี่ย
ปึ๊บ
เออ อีก จิ้มแล้วก็กด
กดไปตรงอื่นด้วยสิ
ยอดอื่นหน่อยสิ
เออ
ทำไมมันไม่ได้วะ เออ เนี้ย เออ เนี้ย เออ เนี่ย เออ เห็นไหม
นิ้วกระต้อยหนึ่ง
นิ้วน้อยๆ สูเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ได้ เอาฝ่ามือทั้งฝ่ายังไม่ได้เลย อ่ะ แปะเลย แปะ เออ โอ้ เฟรมเทียนงามกว่าหมู่เด้อเนี่ย เออ อ่ะ แปะ แปะ โอ้ เอาอีก เอาอีก
เย้ เก่ง เก่ง เก่ง
เฟรมได้เว้ย เออ โอ้ บักเฟรมได้เว้ย
อ่ะ ดอกไม้เร็ว ดอกไม้
อ่ะ
จับไว้ จับไว้ก่อน จับไว้ก่อน
เอาสีแดง
ใส่ดอกไม้ก่อนลูก
อ่ะ ไป จึ๊บ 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 นี่ เดี๋ยวร่มพัดร่ม อ่ะ จึ๊บ โอ้โห เออ เฮ้ย อยากออกสื่อ
เออ
เออ โอเค สวยงาม
รู้อีกนะว่าออกสื่อเนาะ
อ่ะ ไป ไปล้างมือนะครับ ไปล้างมือนะ
เออ ฮะ อ้าว บุ้งกินหมดแล้วเหรอลูก
เล่นกันดีๆ ยกมาตรงกลาง ยกมาตรงกลาง แล้วเล่นต่อ